พามาที่จังหวัดเลยค่ะ จังหวัดเลยเปิดอบรมวิทยากรอำเภอ ครูกอ ทบทวนวิธีการปฏิบัติงานการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย เป็นไปด้วยความถูกต้องสุจริตเที่ยงธรรม เกิดความปลอดภัยและเรียบร้อย ปี 2568 ค่ะ ที่ศาลาประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย อำเภอเมืองจังหวัดเลย นายประยูร อรัญรุตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการอบรมวิทยากรอำเภอ ครูกอ เพื่อทบทวนวิธีการปฏิบัติงานการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย โดยมีนายชัยธวัฒน์เนียมสิริ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย นายดุลยวัฒน์เสียงหวาน รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลย คณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลย ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย อนุกรรมการประจำอำเภอ วิทยากรประจำอำเภอทั้ง 14 อำเภอ และคณะทำงานจัดการอบรม รวม 112 คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็ได้กล่าวว่าการจัดการอบรมในครั้งนี้นะคะจะนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้กับเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งตลอดจนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งให้เข้าใจค่ะเพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยเป็นไปด้วยความถูกต้องสุจริตเที่ยงธรรมและนำกลับมาใช้ในการปฏิบัติงานเลือกตั้งนำความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดต่อนะคะให้เกิดความรู้ความเข้าใจในรูปแบบวิธีการกระบวนการจัดตั้งตามคำสั่งของคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะซึ่งจะส่งผลให้การเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นไปด้วยความถูกต้องสุจริตเที่ยงธรรมนะคะเกิดความปลอดภัยและเรียบร้อยอีกทั้งยังได้มีการอย่างที่เห็นเลยค่ะมีการจำลองค่ะฝึกภาคปฏิบัตินะคะมีการจัดหน่วยเลือกตั้งจำลองเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจกระบวนการปฏิบัติได้อย่างแท้จริงค่ะ